คนที่เกิดราศีเมถุนครับดวงชะตาท่านที่เกิดราศีเมถุนนะครับในเดือนนี้นะครับต้องบอกว่าดาวศุกร์โคจรเข้าตำแหน่งเรือนวินาศตั้งแต่ต้นเดือนนะครับปัญหาในเรื่องของรายจ่ายนะครับอาจจะเยอะขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ตามคนที่เกิดราศีเมถุนเนี่ยก็จะได้โอกาสดีๆนะครับจากผู้ใหญ่นะครับมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องการเงินนะครับหมุนเงินไม่ทันนะครับก็จะได้รับการ support สนับสนุนจากคนใกล้ตัวนะครับรวมไปถึงในเรื่องของลูกค้านะครับก็จะมีโอกาสการค้าขายที่ดีในเดือนนี้นะครับประมาณช่วงกลางเดือนดาวการเงินของชาวราศีกรกฎจะเป็นช่วงจุดเด่นนะครับมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ถือว่าชาวราศีมิถุนเนี่ยในเดือนนี้จะมีจุดที่พลิกผันดวงนะครับตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะครับใครที่ลุ้นในเรื่องของเงินก้อนนะครับหรือว่างานใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ประมาณช่วงกลางเดือนรวมไปถึงนะครับดาวพระเกตจะโคจรเข้าทับชาวราศีเมถุนนะครับร่วมกับดาวพฤหัสเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ตกบุญวาสนาใครที่คาดหวังในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมัครงานนะครับเดือนนี้ก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นให้กับชาวราศีเมถุนนะครับก็ถือว่าภาพรวมชาวราศีเมถุนดีกว่าเดือนที่ผ่านมาครับ